ไป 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 ไป
โอ้
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
โทษนะสมมุตินะพี่ขับรถหลังไม่มีนะเปลี่ยนเลน
ครับ โอ้
ได้ไหมครับอ่ะโดดเฉียงเฉียงเป็นไงครับ
โอ้เอออันนี้ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ อืม
รถ control ง่ายขึ้น
ครับ
ขับง่ายขึ้น
นิ่ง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 มากครับ
ไม่ได้เตรียมนะฮะเพราะพี่เข้ามาเสียตังค์ให้ผมนะ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้พูดตามช่าง ผมพูดตามที่ความรู้สึกของผม
ครับ ความรู้สึกนะ
ฮะ
ขอไปสะพานเลยนะครับไป
ครับ เนี่ยมันประโยชน์
ต่างไหมฮะ
ต่างมาก
โค้งนะครับพื้นที่คับขันครับมีซ้ายด้วยครับไปครับมอไซค์สวนมาครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ HYUNDAI STARIA วันนี้ 2 คันนะครับก็เป็นเสียงจริงจากเจ้าของรถนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน JS Racing Wheel ครับร้านแต่งรถบางบัวทองนนทบุรีที่เดิมที่เดียวครับ คลิปนี้ครับเรามีลูกค้าครับนำรถ HYUNDAI STARIA ครับ 2 คันเลยวันนี้แต่ลูกค้าทั้ง 2 คันนี้ไม่ได้รู้จักกันนะครับก็มาเจอกันที่นี่นะฮะทั้ง 2 คันครับมาอัปเกรดช่วงล่างเหมือนกันนะครับแต่มีคันหนึ่งครับที่มีการปรับเปลี่ยนล้อยางชุดใหม่ครับดูคันแรกก่อนเลยนะครับคันนี้ครับมาอัปเกรดช่วงล่างชุดใหม่ครับด้วยชุดโช้ค profender Fit Z นะฮะเป็นระบบ monotube ปรับ 16 ระดับ Full Set เลยพร้อมสปริงค่า K พิเศษ โช้คเป็น strut ปรับเกลียวทั้งหน้าและหลังนะครับจะเลือกส่วนสูงได้ standard ได้หรือจะโหลดมากถึง 1 นิ้วได้แต่คันนี้อาสเต็ปเน้นใช้งานเป็นส่วนสูง standard นะครับแล้วก็จะเซตเพื่อแก้อาการของตัวรถที่ขับแล้วรู้สึกมันไม่สบายด้านหลังกระเด้งกระเพื่อมนะครับแล้วก็ความเร็วสูงอาจจะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปลองขับกับเจ้าของรถให้เจ้าของรถพูดเองว่ามันดีแค่ไหนดีขึ้นหรือเปล่าดีจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับเดี๋ยวรอชมคันนี้นะฮะอ่ะอีกคันหนึ่งฮะ คันนี้มาไกลนะฮะ คันนี้มาไกลนะครับ คันนี้มาไกลจริงๆนะฮะ คันนี้ครับ ชุดโช้คเป็นชุดเดียวกันนะครับคันนี้จะมีโหลดลงนิดนึงนะครับประมาณครึ่งนิ้วนะฮะก็ชุดโช้ค profender Fit Z อุปกรณ์ full set นะครับคันนี้จะมีเพิ่มเติมในส่วนของล้อยางนะครับล้อจะใช้เป็นเวก VF 04 สีดำเงานะครับล้อตัวนี้จะเป็นสเปคตรงรุ่นสำหรับ HYUNDAI STARIA โดยเฉพาะเลยนะฮะใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ล้นออกมานอกตัวรถนะครับประตูเปิดได้ปกติจะไม่ติดซุ้มนะฮะล้อเป็น flow forming ด้วยขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง offset 38 ครับยางครับเลือกใช้ Toyota CR1 SUV 235 558 ทั้ง 4 ล้อนะครับผมยางตัวนี้นะครับมี max load ก็คือการรับน้ำหนักสูงสุดได้มากถึงเส้นละ 900 กิโล 4 เส้นก็ 3 ตัน 6 ซึ่ง HYUNDAI STARIA ตัวนี้หนักประมาณ 2 ไม่ถึง 2 ตัน 5 นะครับถ้ารวมน้ำหนักผู้โดยสารเต็มคันก็บรรทุกได้อย่างสบายๆในยาง Toyota CR1 SUV ครับและยางตัวนี้นะฮะยังมีความเงียบความนุ่มนวลสุนทรีภาพในการเดินทางมากกว่ายาง standard โรงงานครับโอเคฮะ เดี๋ยวทั้งสองคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับพร้อมๆกันนะครับแล้วไปคุยกันว่ามันดีขึ้นแค่ไหนกับเจ้าของรถทั้ง2คันครับไปครับ
ตอนที่ไปปลายอะครับ มันเข้าโค้งแล้วมันแกรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ
ทำให้แกเมารถอะครับ
มันเหวี่ยงมันเหวี่ยงมันเหวี่ยง
ใช่ครับ แกก็เลย นั่งแลคลิปของพี่เนี่ยแกดูวันหนึ่ง2 วันเต็มๆนะครับ
<laughs> ครับ อ่ะ อ่า
ดูไปดูมาดูไปดูมา จนแกมั่นใจว่า
มาที่นี่แหละ
ต้องที่นี้เลย
ครับ ความนุ่มนวลเป็นไงบ้างจากที่สัมผัสนั่งมา
ความนุ่มนวลใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ต่างมากนะครับ ความรู้สึกผมแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ความ
อ่า อ่า
smooth มากกว่า
smooth กว่านะ
ใช่ครับ ความนิ่มนวลถ้าเอาตัวเก่าอ่ะ มันจะมีความนิ่มมากกว่าแต่ตัวเนี้ยครับ
นิ่ม
แต่ตัวเนี้ยมันมีความนิ่มแล้วก็ความหนึบที่มันรู้สึกว่า ไม่ มันทำให้ feeling ในการขับผมคิดว่าการขับหรือการนั่งเนี่ยแบบเนี้ย
อ่า
นึกเลย
ดีเลย
ดีเลยครับ
อ่า
ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะไอ้นี้ละ
จะเสียวหน่อยเด้งหน่อย
เด้งละใช่ครับ
โทษนะสมมุตินะพี่รถหลังไม่มีนะเปลี่ยนเลน
ครับ ครับ โอ้
ได้ไหมครับอ่ะโดดเฉียงเฉียงเป็นไงครับ
โอ้เอออันนี้ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะ
ครับ ชัดเจนครับ
ไป โค้งนะครับไป ไป ไป ไป
โอ้
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
เป็นไงครับต่างไหมครับ
โอ้โห <laughs> คนละเรื่องเลยครับ
เปิดเรื่องไหม
<laughs> คนละเรื่องครับ <laughs>
รถ control ง่ายขึ้น
ครับ
ขับง่ายขึ้น
นิ่ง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 มากครับ มีความรู้สึกว่านิ่ง
เพราะพี่ขับประจำพี่จะรู้เลย
ใช่ครับ
เนี่ยเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนเลนโยกแซงเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมพี่
โอ้เยอะเลย
เยอะนะ
คนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องอันนี้ต้องบอกความชัดเจนได้เลยว่า ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิม
นี
เป็น่ร้อยเท่าเลยครับ
<laughs>
ต้องใช้คำนี้จริงๆครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีดีดีครับ
ต้องบอก
รู้สึกมีความมั่นใจในการเข้าโค้งแล้วก็การ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะฮะเพราะพี่เข้ามาเสียตังค์ให้ผมนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้เตรียมแต่ว่าเราอยากให้ลอง
ไม่ได้เตรียมครับ
feeling ก่อนจะเสียเงินเนี่ยเฮ้ย feeling ที่ผมทำคลิปออกไปอ่ะมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วขับขี่แบบ unlimit หรือว่ายามคับขันที่เราต้องขับไวอ่ะ
ใช่ครับ
รถมันปลอดภัยขึ้นแล้วเสียงยางเป็นไงดังไหม
ไม่ดังครับ
ไม่ดังนะนิ่มนะโอเค
นิ่มมาก ยางไม่ดังแล้วก็นิ่มนิ่มมากครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ครับผม
จริง HYUNDAI STARIA เป็นรถที่ขับดีครับ
ครับ
เดิมๆนะขับดีเลยแหละถือว่าดีมากๆแต่
ถ้าเราวิ่งไม่เร็ว
ถูก
โอเคอยู่แต่ถ้าพอเร็วปุ๊บ
มันติดเด้งดึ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 ง
ใช่อาการโยนย้วย
ใน แล้วก็มีการโยนใช่ใช่
นั่นคือปัญหา
ผมขอไปสะพานเลยนะครับไปครับ
ครับ เนี่ยมันไม่โยน
ต่างไหมฮะ
ต่างมาก
คือมันซับอยู่
ครับผมไม่ได้พูดตามช่างผมพูดตามที่ความรู้สึกของผม
ครับ แต่ความรู้สึกนะ
นะว่ามันอยู่เพราะเราขับอยู่คนเดียว
เวลาเราเดินทางไกลเราก็ต้องใช้ความเร็วบ้างเพราะฉะนั้นถ้ารถมีช่วงล่างที่ดีเนี่ยมันขับแล้วมันมั่นใจ
ใช่ใช่ ด้วยความเร็วที่ เราขับ
ใช่ครับ
ผมมองว่าดีขึ้นเยอะมากเลยครับเนี่ยด้วยความดี เพราะอย่างน้อยเราออกต่างจังหวัดก็เป็นร้อยนะเราไม่ได้วิ่งกัน70-80
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ยอมรับว่า พอใจมาก
ครับ
พอใจมากว่า เปลี่ยนแล้วมันความรู้สึกมันต่างกัน
มันเห็นผลเนาะ
ใช่มันเห็นได้ชัดนะผมยืนยันว่าเห็นได้ชัด
ผมขออนุญาตลองเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ
ได้เลยครับเชิญ
แล้วจ้ำสะพานแบบแรงๆหนึ่งที่ป้อย รู้สึกว่าเป็นไงครับ
ดีมากเลย
เนาะ
โอเคเลยครับ
แตกต่างแตกต่าง
โอ้โห มากเลยเห็นได้ชัดเลยครับเห็นได้ชัด
โค้งนะครับพื้นที่คับขันครับมีซ้ายด้วยครับไปครับหมอสายสวนมาครับ ไปครับ รถเรามีความต่างไหมครับ
ดีเลยครับ ไม่เซไม่ยวก
ไม่เซนะขณะเมื่อกี้เราเจอพื้นที่ลื่น
ไม่เซ ครับ
พื้นที่ลื่นด้วย
ไม่เซไม่เซ
การเอียงตัวของตัวรถน้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าน้อยกว่าชัด
คุ้มค่าไหมครับ 48,500 บาท
คุ้มค่ามากครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับนี่แหละครับแบบว่า เรียวๆสดๆไม่มีการเตรียมเพราะว่าก่อนทำคลิปผมก็ไม่ได้เตรียมคุณอาเลยก็อยู่ดีก็คุณอาครับลองรถครับชวนขึ้นรถเลยฮะ <laughs> ชวนเลยก็จะได้แบบว่าคือการทำคลิปนะครับผมเน้นแบบจริงใจ
ชวนเลยชวนเลยครับ ครับ
เน้นพูดแบบตรงๆไปเลยเน้นให้ผู้บริโภคพูดเลยว่าเฮ้ยมันไม่ดีเราจะได้ปรับปรุงแก้ไข
ครับ ครับผม
ถ้ามันดีจะได้ เป็นข้อมูลให้กับคนใช้รถรุ่นนี้คนอื่นว่าหาที่ทำเฮ้ยรถรุ่นนี้เราขับรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้เนี่ยแหละครับงบ 48,500 ผมการันตีว่าตอบโจทย์และเห็นผล เพราะว่าช่วงล่างผมว่าราคา 48,500 เนี่ย แลกกับ สุนทรียภาพในการขับขี่เดินทาง
ครับ
เราไม่เหนื่อย
ใช่ใช่
ถ้ารถมีช่วงล่างที่ดีซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมันไม่เหนื่อยมันเดินทาง
ไม่เกร็งไม่เกร็งไม่เหนื่อยใช่ใช่
ไม่เกร็งใช่ไหมฮะเวลาเราโดดคอสะพานเนี่ยอาการของรถรุ่นนี้มันจะเด้งดึงดึงดึง
ครับ
แต่โช้คชุดใหม่นี่คือมันซับอยู่ถามว่าการเด้งยังมีอยู่บ้างเพราะว่าอย่างที่พูดไปว่า รถรุ่นนี้มันออกแบบให้ยางกันกระแทกอยู่ไม่ห่างจากเต้ารับมันเวลายุบมันก็จะโดนตลอดเวลา
กระแท ครับ
ใช่ครับ แต่พอเวลามีโช้คที่มีการซับมีสปริงที่รองรับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิม
ครับ
อาการเหล่านั้นจะลดทอนน้อยลงไป เนี่ยแหละครับ ตรงประเด็นสำหรับ HYUNDAI STARIA โช้ค profender Fit Z ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ HYUNDAI STARIA 2 คันนะครับ ก็เป็นเสียงจริงจากเจ้าของรถนะครับที่ใช้รถอยู่ทุกวันแล้วก็มาปรับแต่งอัปเกรดนะครับ ก็ใครที่มี HYUNDAI STARIA นะครับ อยากจะอัปเกรดให้รถมันมี performance ที่ดีขึ้น ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น แก้อาการจุดบกพร่องตั้งแต่ดั้งเดิมของตัวรถเขาให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไปนะครับ ก็ร้านเราครับ JS Racing Wheel ครับ อยู่บางบัวทองนนทบุรีครับ เบอร์โทรผมครับ 085-1752806 เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นแพลตฟอร์มการติดต่อทีมงานของเราทั้งหมดคันนี้ก็มาไกล เดี๋ยวต้องเดินทางกว่าอีก 800 กิโลนะฮะ ขอบคุณมากๆจริงนะครับผม โอเคฮะ ฝากร้านไว้ด้วยครับ JS Racing Wheel กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ